มันหาอะไร อะไรกัน
กูเริ่มรำคาญ
คลิปนี้ก็จะมาแจกตัวโปรแกรม ถีบอีโม นะครับ ตัวโปรแกรมนะครับผมจะลงไว้ในห้อง Discord นะครับ ก็สามารถเข้ามาแล้วก็โหลดได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำกิจกรรมนะครับวิธีใช้งานตัวโปรแกรมนะครับ ก็ให้ทำการเข้าเซิร์ฟมาแล้วถือมีดนะครับ มีดอะไรก็ได้นะครับ ปากฉลามก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ทำการรันโปรแกรมนะครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้ทำการตั้งปุ่ม A ถึง Z อะไรก็ได้นะครับ ที่เราถนัดนะครับ ผมจะตั้งเป็นตัว E นะครับ มันขึ้นแบบนี้ครับ ก็รอมันสแกนนะครับแล้วก็ขึ้น success แบบนี้นะครับ ก็จะมีเสียงนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเสียงก็ลองกดปุ่มที่เราตั้งดูนะครับ ผมตั้งเป็นตัว E นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนถีบปกติก่อนนะครับ ที่ยังไม่ได้เปิด มันก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถีบปกติเลยนะครับลองเปิดโปรแกรมดูนะครับ แล้วลองถีบดูนะครับ นี่นะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เราสามารถถีบแล้วรีตัวได้เลยนะครับ เอาไปเล่นจริงก็ถีบแล้วสามารถอีโมได้เลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะแปะคลิปที่ผมเอาไปเล่นให้ดูนะครับ
น้องเขาบอกว่าแรปไปฟังหน่อย ตั้งใจฟังเพราะไม่ได้แรปไปฟังบ่อย มาจากพรแสวงไม่มีพรสวรรค์ตั้งแต่12ยันตอนนี้ไม่เคยคิดหยุดที่จะฝัน ไม่มีโชคดีไหนก็โชคดีไปเติมดีแต่หาว่าโคกมี อย่าอิจฉา if you can do it like me. At the school I'm the best. อย่าเอามาเปรียบเทียบ
ทำไมไม่ตรงเหรอวะ
<laughs>